ได้ใบบักขามมาพี่น้อง เอาไป นี่ครับอีกเมนูหนึ่ง เมนูอาหารแสลงครับผมจักหน่อย ฟ้าฝนมาเป็นใจเนี่ยก็กินต้มอึ่งครับผม กินนำกันเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง อึ่งไข่ นี่ครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง น้ำเหลืองหุ้ยๆ ครับผม นี่ครับ บ่ได้ใส่ขมิ้นเด้อพี่น้องนี่ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับ มาครับพี่น้อง กินต้มอึ่งไข่ นี่ครับ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน คักๆ พี่น้องครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้อง ข้าวตอนนี้นะ ไข่พี่น้อง อื้อหือ แซ่บ กลาง ใส่กับแจ่ว
คอนเทนต์
อื้อหือ แก่ข้าวไหมครับ
ผมจะบอกว่าคอนเทนต์มันทำไม
ไปพี่น้อง ไป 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 โอเคครับผม